สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันกับกล้วยอีกแล้ว วันนี้กล้วยจะมีผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เรากิฟฟารีนที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้วกว่า 26 ปี คุณภาพสินค้าของเราก็คือร้อยให้ร้อยเลยนะคะทุกคน วันนี้จะมารีวิวตัวที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่เนียนเรียบไม่กระชับไม่กระจ่างใส และก็มีริ้วรอยนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่มีอายุที่แบบเริ่มมีอายุอย่างเราก็อาจจะมีการอาการปวดเข่าอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ตัวนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้มาดูกับกล้วยไปเลยพร้อมๆกันค่ะ ก็เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เลยค่ะ อยากขาวอยากสวยนะเดี๋ยวต้องกินแล้วก็จะแบบนี้เราใกล้ยังอันนี้กล้วยกินมาสักพักนึงละน่าจะใกล้ๆกับคนในกล่องเนี่ยเราต้องสวยอย่างนี้นะคะ สวยยังไงก็เป็นต่อทุกคน เพราะฉะนั้นเราอยากสวยดูแลตัวเองนะคะ ตัวนี้เขาเป็นแซลมอนคอลลาเจนพลัสที่ผสมตัวทับทิมนะคะ ตัวน้ำทับทิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่เขาทำมาจากรังไข่ปลาแซลมอนแล้วก็นี่วิตามินซีด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้วิตามินซีสูงแล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะกินแล้วไม่อ้วนนะ อันนี้สวยแล้วก็เรียวไปด้วยกันเลยค่ะไปกล้วยก็จะพาแบบทานเนาะ ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดในกล่องนี้เขาก็จะแบบมี6ซอง ราคาอยู่ที่600 บาทนะคะทุกคน ตอนนี้6ซอง600 บาทค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นของทางกิฟฟารีนอยู่นะคะมีสิทธิ์แลกซื้ออยู่ค่ะอยู่แลกซื้อได้อยู่ที่ประมาณ219 บาทก็ไม่มั่นใจนะ อยู่ที่200นิดๆนะคะทุกคน อันนี้แลกซื้อได้ ก็ซองเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีคอลลาเจน 5,000 มิลลิกรัมค่ะทุกคน ก็มีก็ฉีกแล้วก็ชงกับน้ำสำหรับกล้วยก็จะชอบใส่คอลลาเจนก่อนเนาะนี่ ใส่คอลลาเจนลงไป กลิ่นเขาจะหอมค่ะ เพราะว่าเขามีน้ำทับทิมเนาะเขาจะมีกลิ่นของน้ำทับทิม ก็จะมีกลิ่นของคอลลาเจนนิดนึงนะคะกลิ่นคอลลาเจนนิดนึงกลิ่นคาวนิดนึง แต่ว่าตัวกล้วยอาจจะชอบใส่น้ำทีหลังเพราะว่ามันจะทำให้ละลายง่าย นี่เลยค่ะ เทลงไปแบบนี้ เทลงไปแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1นาทีค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ1นาทีเนาะแล้วก็หยุดไปก่อนเนาะนี่ค่ะก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยเนาะทุกคนตัวนี้แล้วปกติก็จะชอบชงกับวีแกนวีแกนกล้วยอาจจะชอบชงกับวีแกนซึ่งตัววีแกนอ่ะเขาก็จะช่วยเวลาเราทานด้วยกันนะคะดื่มด้วยกันนะเขาจะช่วยเสริมกันให้เราสามารถให้ตัวระบบของร่างกายเราสร้างคอลลาเจนด้วยได้ด้วยนะคะทุกคนนี่ตัวนี้เลยอีเชียส ตอนแรกอะมันได้กลิ่นนะไม่ได้กลิ่นคาวแบบเหมือนในตอนที่ชงแรกๆค่ะได้กลิ่นนะแต่พอเราทิ้งระยะไปมันจะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาว